นี่ เห็นไหมหนู <coughs> หนูน้อย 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 ไอเหมียว ไอเหมียวนะครับ เห็นไหมไอเหมียว น้องนะครับ เหมียวเหมียวเหมียว น่ารักมาก จับไปก่อน นี่ น้อง บ้านอยู่ฝั่งนู้นนะอ่าเป็นร้านค้านะครับ น้องจะเข้ามา น้องคืนเจ้าของบ้านนะครับ น้องจะเข้ามา นี่น้องจะเข้ามาตะครุบนก ก็สัญชาตญาณนะครับ เดี๋ยวเอาไปคืนเจ้าของ นี่มันจะมาเล่นนกนะครับ น้องจะมาเล่นนกเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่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  เห็นไหมครับ นกมันบินหมดเลย มันดู เห็นไหมครับ แล้วก็เมื่อกี้นกเอี้ยงมันร้องนะครับ เอี้ยงมันร้องนะครับ นี่นี่มันจะลงนะ
เพราะราคา
<laughs> ขอไปคืนเจ้าของก่อน
ป้าผมใช้
เดี๋ยวเอาน้องไปคืนเจ้าของกันนะครับ
ทรู และแอปของ S ได้ไหมครับ และต้องสมัครยังไงครับ จากคุณ F เชลซี คือทาง เอ ไอ เอส นี่นะเขาบอกว่าไม่มีปัญหาครับถ้าไม่ใช้ เขาเรียกว่า
<coughs> เดี๋ยวเอาไปคืนเจ้าของกันบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เอาเดี๋ยวรถเหยียบขามนุ่นไป กูว่า
ไม่ยาว ไม่
<laughs> กูว่าไม่ได้ถ้าเจอผมเอามาคืน กูว่ากูรถเหยียบไม่ได้